อม มีเจ้าจริงเจ้าปลอมด้วย <coughs> อย่าทำให้หัวเป็ดหักนะเดี๋ยวลูฟี่โมโหนะ พี่นั่งพิเศษลูฟี่เลยนะเนี่ย ไปชนเจ้าทะเลไปชนปลาวาฬลูฟี่โมโหเนี่ย โป ปาวซ่าห้าหกศูนย์ดีงับดีจ้า <coughs> นี่มันเรือโดฟานะของลูฟี่อีกลำ <laughs> อ๋อเหรออ๋ออันนี้ของโดฟาเหรอโดฟาเป็นหัวเป็ดเนี่ยเหรอนึกว่าเรือของไอ้นี่นะมิสเตอร์ทูเนี่ย <laughs> เรือเรือเรือเป็ดเรือเป็ดเรือเป็ดมิสเตอร์ทูอ่ะ <laughs> เรือเป็ดแสนน่ารักของมิสเตอร์ทู <coughs> อ้าวสลายไปอีกรอบแล้ว <laughs> ทำไมหลุดบ่อยใช่ล่ะ <coughs> หัวแก่อีกลำอ๋อ <laughs> เอาทำไมตัวใหญ่ใช่ล่ะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมจะตายอ่ะ ยิงโอ้ตายเลยเอจมน้ำมันเปี่ยม เรียบร้อย อยู่ไหนวะ ตรงนั้นแหละเสียงมันอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าเพิ่งตายนะ ทำไมถอยเรือไปใกล้จังอ่ะโหโดนเรือตีเดียวตายเลย อ้าวเจ้าฮาโลแตกแล้วโอ้โหยังไม่ได้ฆ่าเลย หรือว่าตายกันหมดแล้ว ก็มันยิงเรือนี่ โอ้ยโดนหอนจั๊วจั๊ว เออเฮ้ยอ๋อขอบคุณนะที่ให้ค่าโอ้ ถึงว่ารออะไรกัน อ๋อให้เรามาฆ่านี่เองโอ้ขอบคุณขอบคุณมากเลยได้อะไรเนี่ย เมื่อกี้ drop อะไรมา เฮ้ยได้หมวกว่ะ หมวกช็อปป้าว่ะ เฮ้ยหมวกช็อปป้าได้อะไรอ่ะ จะเท่อย่างเท่เลย เฮ้ยเฮียอย่างเท่เลยหมวกช็อปป้า